BlessMe เบอร์เกอร์นะคะ
ครับ
ไม่หยุดอร่อย ไม่ปล่อยให้หิวนะคะโอ้น่ากินมากเลยนะคะ ดูขนมปังเขามีงาด้วยตรงนี้ นะคะ ขายก็ไม่แพงนะคะ มีเบอร์เกอร์แนะนำอะไรบ้างคะ มี
เบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์เนื้อครับ
หมูแล้วก็เนื้อมีปลาไหมคะ
ครับ มีปลาด้วยครับ
มีปลาด้วยที่ขายดีๆก็คืออะไรคะ
หมูกับเนื้อครับ
หมูกับเนื้อ ตอนนี้เขาก็มีท็อปปิ้งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่มไข่ มีเพิ่มไข่ เพิ่มชีส เพิ่มเบคอนใช่ไหมคะ ถ้าเพิ่มไข่เท่าไหร่คะ
เพิ่มไข่เพิ่มชีส10 บาทครับ
10 บาท
ถ้าเพิ่มเบคอน20 บาท
เบคอนก็20 บาทนะคะเราก็เพิ่มไปนะคะ
ครับผม
เพราะว่ามันใส่ด้วยกันแล้วมันอร่อยนะคะ อันนี้เราก็สั่งเป็นเบอร์เกอร์หมูนะคะ แล้วก็เพิ่ม เบคอน นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ แต่ขนมปังเขาน่ากินมากเลยนะคะ หอมๆ มีงาเคลือบด้วย ขายอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ
ตลาด คงอุดมครับ
ตลาดคงอุดมขายตอนกลางคืนเหรอคะ
ครับอยู่ตรงบางซ่อน
ขายเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดประมาณ4 โมงถึง5 ทุ่มครับ
อ๋อ ขายทุกวันเหรอคะ
จะหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ขาย
ใช่ครับผม
อ๋อ ขายวันธรรมดานะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่หมู อ๋อ หมูมีอยู่แล้วเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวเขาเอาหมูมาอัง อ๋อ เป็นก้อน เดี๋ยวทำให้แบนๆ
ใช่ครับ
เออ <laughs> เป็นก้อน เหมือนหมูสับเลยอ่ะ นี่ก็ใส่ ท็อปปิ้งนะคะ ใส่ท็อปปิ้ง แล้วจะมีผักด้วย ผักก็เป็นอะไรบ้างอะคะ อ๋อเป็นผักสลัด
ตัวนี้เป็น ผักเป็น red oak ครับ
ค่ะ นี่นะคะ เขาก็ใส่อันนั้นนะคะ
จะมีเป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ครับแล้วก็แตงกวาดอง
อ๋อ แตงกวาดองด้วย น่ากินมากเลยนะคะ แล้วหมู
ครับ
<coughs> ขายดีค่ะ เขาขายได้เรื่อยๆนะคะ
เอาเป็นเบอร์เกอร์ไก่ธรรมดาค่ะ
วันนี้ไก่หมดจ้ะ
ไก่หมด มีอะไร มีหมูไหมอ่ะ
มีหมูครับ
เอาหมูก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
มีเนื้อวัว65 บาท มีหมู45 บาท แล้วก็เป็นปลา55 บาท เอาหมูหนึ่ง
โอ้ นี่นะคะ
จะปิดท้ายด้วยอันนี้เป็น caramelized onion ครับ
คืออะไรอ่ะ
เป็นหัวหอมผัดครับ
อ๋อ หัวหอมผัด
ใช่ครับ
สูตรเด็ด สูตรเคล็ดลับของทางร้านนะคะ พอใส่ด้วยกันแล้วอร่อยนะคะ
ครับ
โอ้ ใหญ่มากเลยอะ
บอกแม่ขายแล้วนะ
ใหญ่ค่ะ เขาถึงว่าเขาขายดี เพราะว่ามันก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็รสชาติเขาอร่อยค่ะ รสชาติไม่เหมือนใครนะคะ
อ้าวเหรอ
ต้องลองมาชิมเอง
ไก่
นะคะ
ไก่
น่ากินมาก ๆ เลยค่ะ
ไม่มีคนละร้านกับที่
ถ้าสนใจก็มากินกันได้นะคะ ที่ตรงตลาดคงอุดมนะคะ วันธรรมดานะคะ วันเสาร์อาทิตย์หยุด
เอ็มทาวเวอร์
มาผิดวันแล้วไม่ได้กินนะคะ นี
ขอบคุณนะครับ
่
เพื่อนบอกว่ามากินด้วยกัน